สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญและได้รับความนิยมมากๆ และก็หายากมากครับ ผมเองก็มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็คือเหรียญพระครูขันติธรรมคุณนะครับ หลวงพ่อสำริดขันติโกนะครับ รุ่นที่2นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงพ่อนะครับ พระครูขันติธรรมเต็มองค์ประทับนั่งบนอาสนะนะครับจารึกข้อความด้านบนรุ่นที่2พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับยันอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับจารึกข้อความวัดอโศการามนะครับ บ้านยอดแกงนะครับ ฉลองเจดีย์นะครับ เมษายน 2548 นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ออกจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วัดอโศการามจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ ตอนนี้ยอดกดติดตามยอดวิวก็เพิ่มมากขึ้นแล้ว เพราะ FC ให้ความสนใจในการดูความงดงาม พระเครื่องแต่ละรายการและก็มี FC ที่เช่าบูชาไปหลายท่านแล้วนะครับ ถ้าท่านที่เช่าไปแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ มีโชคดี ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราเป็นช่องที่ให้ชมความงดงามของเหรียญพระเครื่องต่างๆ รวมถึงเหรียญสะสมที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และก็เพื่อเพิ่มความศรัทธาให้มากขึ้นกับ FC ทุกท่านทุกคนทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดี